อ่ะสวัสดีครับสำหรับเอ่อท่านผู้ชมทุกท่านในรายการ The เอ็น ที วี สำหรับผมก็ The Fucker Bond ตามเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Max Payne 3 กันเลยนะครับ เป็นของค่ายเอ่อ Rockstar Game นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่น Chapter หนึ่งให้ก่อน ผมจะเป็น Chapter Select ละกัน ไอสัตว์แม่งล็อกกันหมดเลย นี่ก็คือปืนทองนะฮะ ไอ้เหี้ยล็อกกันหมดเลยไอ้สัตว์ ถ้ากด continue มันก็จะเป็น mission สองเอาไปกด new ไปเลย คุ้มเลย เอาผมจะเลือกเป็น map อืม medium ก็ได้ อ่ะ แล้วก็เริ่มภาคก่อน โอ้โห เอาไอสัตว์กดผิด คลิปนี้ผมว่าได้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงแน่ๆฮะ ไม่เนื้อเรื่องยาวสัสๆเลยจริงๆครับ Max Payne
This place is great, really comfortable.
คนที่ไม่ถนัด ซื้อ Max Payne ก็ซื้อของเถื่อนมาเล่นกันนะฮะ แต่ผมซื้อของแท้นะฮะ สักครู่หนึ่งนะ
I'm just gonna get settled in. Time to move on. Get on with my life. Yes, absolutely.
ก็ลองซื้อของเถื่อนมาเล่นดูนะ เพราะว่าของเถื่อนเนี่ยมันก็แบบยังไงอ่ะ ก็ดีอ่ะนะฮะ นะของเถื่อนก็แบบมันบางบางร้านมันก็แบบมีแบบเจ็ดแผ่นกับสี่แผ่น สี่แผ่นคือตัดชับฉาก chapter ออก แต่เจ็ดแผ่นก็คือมีเนื้อเรื่องแบบของแท้แต่ก็เล่นมันอีพีไม่
Like I said,
ได้
it was a long time ago.
นะฮะแต่ผมซื้อของแท้เนี่ยเนี่ยอยู่กำลังอยู่ในเกม นะ ฮะ
Let it go. Seriously.
ก็ไม่เพียงผมซื้อมาตอนรถในเว็บกินแมนนะฮะ หรือ อี จี เอส อี จี เอส เอส เจ เค ก็ได้นะครับ แต่ผมที่ชอบซื้อที่สุดก็คือ อี จี เอส นะฮะ ก็เขาขายถูกมีคุณภาพดีนะฮะ เออ
Definitely more my style than Panama.
ผมก็ เล่นเล่นไปนะ
Or Hoboken, I guess.
ไม่ได้เอามารีวิวอยู่แล้ว แม่งเนื้อเรื่องเยอะสัส
No. If I'm honest, I just got kind of bored of boozing.
ๆอืมเล่าไว้ดีกว่าพ่อมึงนะ
I mean, once in a while, but not all the time.
แม็กเป็น คนติดยาคนคนหนึ่งนะ แต่ว่าเกลียดพวกแก๊งค้ายานะฮะ ที่ฆ่าเมียกับลูกเขา ไปนะครับ
You're right. It wasn't doing me any favors.
เขาต้องอยู่คนเดียว อยู่ในท่ามกลางสังคมที่โหดร้าย และ ป่าเถื่อน
Maybe I'd lost my self-respect, but it's back.
ไอสัตว์ตอนนี้ล่อไปกี่นาทีแล้วเนี่ยประมาณสองนาทีสามนาทีละ
Excited. Really. If I Really needed a new start.
ได้จับโหลดไว้ โอ้ยขนูไม่รู้ไปอะไร สิบสามวันที่ผ่านมาเหี้ย
I think you're right. I think I am gonna like it here.
อืมดูดบ้องดูดบ้อง
It certainly...
เสียเวลา ชีวิตกูชิบเป่งเลย
It certainly ain't New Jersey.
นี่ก็เป็นสมัยก่อนนะ
It's my new life, just like you said.
ไอ้แม็กมึงโดนโดนอะไรไป เงาหมดอดแดกครับ
Listen, if you think I can still do a job, what have I got to lose? Apart from the weight. Very funny. Ha ha.
ฮ่า ฮ่า
Yes, that is a fake laugh, you jerk.
หน่อยมึงทำอะไรแม็กมึงเคลิ้มอยู่เหรอ รูปถ่ายแฟนของเขานะฮะก็สวยมากก็มีชื่อว่า ตระกูลเพลนโรสกับ บิชรี นะฮะ โรสนี่น่าจะเป็นลูกสาวนะฮะ นี่ก็ไป รูปถ่ายของ ภรรยาลูกสาวนะฮะไม่ต้องอยู่อย่างกันดารกบดาน อยู่ณริวัฒน์โมลีโลกนะฮะ อนาถชีวิตกู ความไหน แต่แม่ก็นึกขึ้นได้ ว่า กูจะกำจัดพวกมึงให้หมดเลยไอ้สัส อืม เราหมดอดแดกแล้ว ไว้ไม่เครียดไม่เครียด ฮึบจุบ จะไม่สคริปต์เนื้อเรื่องกันนะฮะ กับภาคให้ นี่คือสมัยที่แม็กยังอยู่ในสงครามที่บราซิลนะฮะ ตอนนั้นแม็ก
So I guess I'd become what they wanted me to be.
ก็หัวโล้นนะฮะ เจ็ดเข้แขน ขาดไอสัตว์
A killer. Some rent-a-clown with a gun who puts holes in other bad guys. Well, that's what they had paid for, so in the end, that's what they got. Say what you want about Americans, but we understand capitalism.
ได้ไหม
You buy yourself a product and you get what you pay for. And these chumps had paid for some angry gringo without the sensibilities to know right from wrong. Here I was, about to execute this poor bastard like some dime store angel of death.
พวกมันต้องการ อะไร
And I realized they were correct.
บอกความจริงมาทั้งหมด ไอ้โง
I wouldn't know right from wrong if one of them was helping the poor and the other was banging my sister.
่ ขูแดนด้วยอือมัน chapter one
I'd arrived in Sao Paulo a few weeks before. I was working a protection detail for the kind of people who need protection in a town like this.
คนด้านหลังที่กำลังเดินมาอยู่หัวดกๆมีหนวดเขา นะ นั่นคือเพื่อนเราทางริมซ้าย นะฮะ
And what kind of town was this? One where I didn't speak the language and they didn't water down their drinks.
นะฮะ
So for now,
โอเคครับหลังจากที่แม่ผมเรียก
fine. That was about to change.
นี่ก็คือเพื่อนเราง่ายแม็ก
Hey, brother. How's the cocktail?
ดูในซีรีส์นะ
Scotch. I never mix my drinks.
เหรอขอบคุณ
Well, at least not on duty.
นะคุณจะทำให้จิตใจวันนี้เรามาเต้นกันนะเรามาเต้นเรามาเต้นกันนะ
That favela is big.
ฉันไม่มี อารมณ์เนี่ย ฉันเข้าใจความรู้สึกนายดี
Nothing like the view of extreme poverty to make a penthouse cocktail party really swing.
คุณ แต่นายไม่ต้อง เสี่ยงเพื่อฉันอีกแล้วล่ะ
I guess they call it trickle-down economics.
ไม่ได้หรอกนายเป็นหนึ่งในคนที่สำคัญ
Funny.
It's supposed to be a charity thing.
จริงเหรอ
Drink and give money. I don't know. Something for the kids. Hey, listen, man. You better look lively.
นายเนี่ยควรจะเอาใจ
This place is a nightmare.
ทำอะไรกันมั่งนะ
This got cowboys running security downstairs.
นายควรฝืนงานอะไรเยอะๆเนี่ยสำหรับนายเนี่
Something rotten in the air.
ย
That didn't mean much. There was always something rotten in the air. The family we were protecting were local celebrities, rich Paris.
เอาว่าขอสคริปต์เลยแล้วกันนะฮะ เข้าสู่เนื้อเรื่องเลยตอนนี้โจร ก็
Things had gone from fine to fucked up in about a second, and now there were two idiots at the wheel.
โจรพวกค้ายาก็มาบุกกันแล้วนะฮะ ขอขั้นดีกว่าเพราะฉากแรกเนี่ยมันจะยาวอ่าตรงนี้กระตุกนิดหน่อยแต่ตอนผมเล่นเนี่ยผมก็ไม่กระตุกนะ
Clear. Got the floor?
Sure.
Look after yourself, though.
นายไปทางนั้นฉันจะ
Be safe.
ลงล่างเอง
It wasn't my own safety I was concerned about,
ปืนทองครับผมเก็บ ได้อะ
trophy wife or not.
เดี๋ยวจะบอกที่เก็บปืน ทองนะ
I said I would protect the girl.
โปรเจกต์
I hoped I hadn't lost my edge,
คุยสุด กดชี้ครับ
along with everything else.
ตูมหัวแตกเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันต้องโย่แบงแบงแบงแล้วทราบเฮ้ยชิบยัดมาฮะนี่ตรงนี้ปกติถ้ายังไม่เก็บจะมีหนึ่งที่นะฮะจำไว้เลยผมบอกนะกดตัว Q กด cover อีกที่เอ้ยเสียงอะไรวะเว้ย headshot อีกที่นึงก็จะอยู่ตรงไหนวะเออตรงไหนแล้วเอาแล้วครับปกติมันก็น่าจะมีตรงนี้ที่หนึ่งไม่อืมอาจจะบางทีก็อาจจะไม่ใช่นะฮะ
She was out on one of the balconies,
จำ ผมไม่ได้เล่นนาน ละแล้วก็ตรง
I hoped,
นั้นนะตรง
not about to be thrown off it.
ที่นึงแล้วก็ตรงนั้นผมไม่มั่นใจนะจุดที่สองที่ผมบอกตะกี้อ่ะไม่แน่ใจแต่ว่าจุดแรกแน่นอนฮะ อ่าวันนี้ก็สังเกตว่าโอ้ หลับอีกแล้วจะสังเกตว่าผู้หญิงคนนั้นถูกจับตัวอยู่นะฮะ หยุดอย่าขยับไม่งั้นแกตาย หยุดเถอะ หยุดได้แล้วบ้าแล้วไอเวียน
It might have been stupidity, drunkenness, or maybe both.
ไอเวียนไอเวน
But before I knew it, I was back taking insane risks, trying to save fallen women.
ต้องหาทางแก้ ที่ ทางนั้นถ้าเราไปทาง นั้น แต่มันเสี่ยงเกินไป เอาเอาวะเป็นไงเป็นกันละวะไอ้สัส คุยเลยสัส กูแถมมาอีกหนึ่งนัด โอ้ยกูล่วงกูล่วงทำกูล่วงโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย คุณผู้หญิงเป็นยังไงบ้างครับ
Nice work.
ทำงานได้ดีมาก
Hey, you need a hand?
แม็กนายไหวหรือเปล่า
No, you? Where the hell's Rodrigo?
แล้วอีกคนนึงล่ะคุณพ่อของเธอ เอาปืน
Somebody's gotta go find him.
ฉันจะไปฆ่ามันเองฝากจัดการน้ำมนต์ด้วย เป็นยังไงบ้างครับคุณหนู คุณหนูก็เป็นยังไงบ้างคะ อาชูอาชูชู
I imagined the elevator doors opening to a firing squad of muzzles. As far as I could see it, the one thing my plan had going was that no one else would be stupid enough to pull.
เอ้ยกด อ๋อ ยามอ๋อผมรู้ละจุดหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้แถวๆนี้ไม่ก็แถวตรงนี้ นะแถวๆนี้แหละมันอยู่จะอยู่แถวๆนี้ผมจำได้แล้วจุดที่สองนะจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจุดที่สามเดี๋ยวจะบอกนะว่าอยู่ไหน เฮ้ย แบง ไอสัตว์นี้ รับ ลุกขึ้นมาไอเก จักเอ๋สัตว์หัวแตก
I had to keep moving.
นะ
I didn't want to fuck this up more than I already had.
เฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บอะเชฟ นี่ เลมิงตันเหรอวะอ่าแล้วเราก็อุ้ยไอสัตว์ เฮ้ยกูทำอะไรแตกวะ เฮ้ยมันเล่นกันก่อน ไม่มีอะไรเล่นนะก็ ปืนนี้ก็จะแบบมีปืนอะไรก็จะถือไปนะถ้าใช้ถ้าใช้ถ้าจะใช้คู่ลูกซองก็จะตกนะแต่ผมเลือกใช้ลูกซอง เฮ้ยพวกมึง I want the feel I want the feel เอาไปแดกอะไรอะไรนะไอ้มึง เฮ้ยนั่นมันอะไร ล่ะครับเออ เอาไปแดกเอาไปแดกเอาไปแดก เอาไปแดก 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 ผมว่ามากมากกว่าการยิงตะเกียมากกว่าแมกกาซีนนะฮะ แล้วกระสุนก็นะลดไปแค่นิดเดียวด้วยไหนขอดู สภาพศพแม่งไม่น่าดูเลยว่ะ
It looked like they were taking him out through the basement. Maybe I still had a shot.
เฮ้ย มันเกิดอะไร ขึ้นอะไร เฮ้ยเฮ้ยหยุดนะเว้ย
Rodrigo was too rich a prize for them to throw away. Sure, I'd have to work hard to get him back, but I knew the bad guys would want the boss alive
เฮ้ย หยุดหยุดอย่าขยับ ด้วยหยุดขยับ เฮ้ยเวละ แม่งบอกเว ละ สัตว์
almost as much as I did.
โอ้โอ้โอ้กดแถบนะแดกยานะ โอ้ฟิน ไอ้สัตว์หลับหลับหลับ ทำกูยืนขึ้นเลยเนี่ย Open the door and the gas and the gas
The control box was on the wall to the left of the gate.
ทาง นี้ ไม่มีนะ เอ้ย ต้องเป็นทางที่มีรถดิใช่ไหมล่ะ เฮ้ยเปิด ฝั่งนี้ละฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ มันจะมีตรงนี้ กดแท็บแตกยาก่อนมันจะมีตรงนี้นะ ให้ก็ตรงนี้ลองไปดูเองแล้วกันแต่ผมจำได้ อาจจะสังเกตว่ามีที่อะไรตกอยู่ มันคือ ลูกชายนะครับ
Great thing about being famous as well as rich is that
ที่พวกนั้นหมายปอง ไว้นะฮะ โอเคทีนี้เราก็จะไปกันต่อ
another parking lot rattling with gunfire.
อ่า เราจะ เห็นว่าคุณพ่อของเธอเนี่ยถูกไอ้พวกเอ้ย
Was I too late?
สัตว์ คุย คุยคุยอะไรมึงคุยอะไรมึง เอ้ยกูตาย เล่นเยอะไปสงสัย ไม่ได้ตายดิเขาเรียกว่าแบบ โอ้โหไอสัตว์อย่างเท่อะ เขาเรียกว่าไอ้พวกนั้นเป็นพวกตุยหลังนะแล้วมันก็เลยฉายฉายดูนะ เฮ้ย ไม่จริงเร็ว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 อยู่ไอ้แกเฮ้ยเฮ้ยเลยเฮ้ย เฮ้ยชายสัตว์ เร็วเร็วเร็ว
Rodrigo!
ไอ้สัตว์เว้ยแล้ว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  ตีอะไรมึงตีตีตีอะไรมึงยิงยางแม่งเลย ล่วง เฮ้ย
Stay down, Mister
ตุ๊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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูรอไปเกือบแม็กหนึ่งแม่ง บุ้ม หัวแตกเย็ดแค่โอ้โหดากดำอ่ะ
Enrico! It's Max!
ไม่ไม่มีรอยกระสุนนี้รถเลยสัตว์ เฮ้ยโอ้โหโดนหน้ากูเต็มเต็ม ช่วยด้วยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยพ่อมึงมึงไม่หายพวกนั้นหาพ่อไง กูหมั่นไส้มานานไอ้สัตว์เอ้ย กระอักเลือดเลยทีเดียวฮะ
You're okay.
มึงโอเคไหม โอเคไหม
Come on, get up.
ลุกขึ้นมาสิ
You're okay. Come with me.
เขาไม่มีตามฉันมา
It's okay.
โอเคเปล่า
Stay right here.
เยอะแค่ยิงเลยเหรอวะตำรวจพวกนี้ แถวนี้แม่งเถื่อนว่ะบอกตรงๆนะ ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ทีนี้ก็จบ chapter one แล้วนะครับวันนี้ผมยังไง ก็ต้องลาไปก่อนกับการ test เกม Max Payne 3 นะครับเดี๋ยวมาน่าจะการ test เกมต่อไปน่าจะเป็น Titan Quest นะฮะโอเควันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บโอ้ yeah.